อันเดียวตัวเดียวของหอย ที่บ่ขมคือเก่าค่ะ มันๆ สดใสเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินหอยเดื่อค่ะพี่น้องค่ะ หอยเดื่อหรือว่าหอยเลื่อยค่ะพี่น้องค่ะ โตแบบนี้ค่ะ จิ้มกับซีฟู้ดค่ะ เบิ่งซีฟู้ดของเฮาแบบปั่นนะคะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเองคือเก่าค่ะ เบิ่งเหนียวๆ ตุ้ยๆ คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ผักมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีผักชีค่ะพี่น้องค่ะ และมีผักสลัด มีมะเขือม่วงค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีสลัด เอ้ย ไม่ใช่สลัดสิ กะหล่ำปีสีม่วงค่ะพี่น้องค่ะ เขาเอิ้นว่าอีหยัง แม่นกะหล่ำปีสีม่วงอยู่บ่จ้ะพี่น้อง นี่หนูหั่นมา หั่นมาจังซี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกันแซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ไปตลาดเมื่อวานแล้วเห็นมาค่ะพี่น้องค่ะ คิดอยากค่ะบัดนี้ บ่แม่นยามมันแต่ยังมีนะคะเนาะ อยู่ตลาดก็เลยซื้อมาค่ะพี่น้องค่ะ มากินเลย เบิ่งเนี่ย รสชาติแบบขมๆ แซ่บๆ สุดก่อน แซ่บมาก หอยนี่กินยามใดก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ผักหยังเนี่ย โตจังซี่จ้ะ นี่จังซี่เลย ใส่แบบโตละคำเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บ อันเดียวตัวเดียวของหอย ที่บ่ขมคือเก่าค่ะ มันๆ สดใสเลย แซ่บ มาจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำกันจ้ะ ซื้อมาประมาณ 11 โตจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่รู้ว่าเขาขายโลละจักบาท เขาเฮ็ดมาเป็นถุงนะแม่พี่น้อง น่าจะบ่ฮอดโล 100 จ้ะอันนี้ บางคนก็ถามว่า มันเหมือนอันเดียวกันที่แบบ หอยที่มันเป็นหอยทากไต่ตามฝาเฮือนผนังเฮือนอยู่บ่ มันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ มันคนละโตกันจ้ะ บ่แม่นหอยทาก หอยทากสิเป็นอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นหอยเดื่อ หอยเลื่อย บางคนก็ว่าเป็นหอยทากภูเขาค่ะ ตามบ้านสิบ่มีเด้อค่ะเด้อ สิมีตามภูเขาค่ะพี่น้องค่ะ บอกเลยว่าหอยนี่แซ่บ บ่ให้มันมีเมือกอะ ต้มแล้วก็เอามาล้างน้ำอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ มันสิบ่มีเมือกมันเลย ขออนุญาตยกเบิ่งจ้ะพี่น้อง ป๊าด โตละคำ กินกับซีฟู้ดเข้ากันปานหยัง ไผบ่มักขมก็อาจจะบ่มักจ้ะ เพราะว่าหอยนี่มันจะออกขมๆ จ้ะพี่น้อง ขมๆ มันๆ ผักชี ใส่อันเดียวตัวเดียว ตัวนี้ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง กินไปกินมาก็น้ำตาแตก เผ็ดค่ะพี่น้อง แซ่บเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดบ่เคยลองกินก็ต้องลองค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บอีหลี หม่องนี้จะเป็นหม่องขี้มันจ้ะ สิขมแฮง ขมอำลำ น้ำตาแตกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เผ็ด อากาศก็ร้อน ฝนก็บ่ตก ร้อนอ้าวค่ะ ตัวสุดท้าย ครับ เผ็ดแฮง <coughs> เฮ็ดเองเผ็ดเองค่ะพี่น้องคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ หมดแล้วค่ะ บัดนี้เดี๋ยวหนูสิขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อ ท่านใดที่มักคลิปนี้นะคะเนาะ หนูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ ลองไปกินกันค่ะพี่น้องคะ หอยเดื่อหรือว่าหอยเลื่อยค่ะพี่น้องคะ แต่ละพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันนะคะเนาะ คนละโตกันกับหอยทากนะคะเด้อพี่น้องคะ บ่คือกันค่ะ หอยอันนี้สิมีแต่แบบตามภูเขาค่ะพี่น้องคะ ตามบ้านนี่สิบ่มีเลยค่ะ มันสิคนละโตกันค่ะพี่น้องคะ นั่นละค่ะ เดี๋ยวหนูสิขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้เกียรติติดตามรับชมค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ